วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยสำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิด ศูนย์บริจาคเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายและพื้นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประสบภัยพิบัติ โดยมีพลเอกโกศล ประทุมชาติ กรรมการบริหารทำหน้าที่ประธานกรรมการบริหารการพัฒนาพิงคนคร เป็นประธานเปิดศูนย์บริจาค และมีนายกิตสดาละพิมลรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร พร้อมด้วยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเข้าร่วมเปิดศูนย์บริจาคร่วมกันณสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พลเอกโกศลประทุมชาติเปิดเผยถึงการจัดตั้งศูนย์บริจาคเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายและพื้นที่เกี่ยวเนื่อง ว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และพื้นที่ใกล้เคียงถือได้ว่ารุนแรง และมีผู้ที่ได้รับผลกระทบหลายจังหวัด สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี จึงตระหนักถึงความทุกข์ยาก และขาดแคลนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ของพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติโดยจัดตั้ง ศูนย์บริจาคเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายและพื้นที่เกี่ยวเนื่อง ขึ้นเพื่อเป็นหนึ่งในการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วม และเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล โดยศูนย์บริจาคนี้จะได้จัดตั้งรับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด น.ถึง ยี่สิบเอ็ด น.ณ สำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นี้และจะได้นำไปกระจายมอบให้พื้นที่ต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในครั้งนี้ต่อไป สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน